ลูกอยู่นำอยู่บ่เป็นหยัง
<laughs> มีหยังจูบบักหอยอยู่ <laughs>
เอ้า แกงขี้เหล็ก สดเบิ้งหรือหู อืม
อืมนั่นละ
แกงผักแกงหญ้า อืม
โอ้
อืม
เผ็ด
นั่งพับเพียบแตงคักคักบัดเนี่ย
อืม กินมันคักคัก
กินมันคักคักบัดเนี่ย
เอากินลาบน่ะอยากน่ะกินเบิ่งแซ่บบ่
ว้าย
อืม
กินแล้วบ่
<laughs> ยังบ่ทันได้กินอยู่แนวอยาก